แพนด้าแพนด้า
อันนี้คนรักแมว คนรักแมวนี่คือ มีกับข้าวมาตลอดเลยนะครับ
ยายน่ะยายแม่
วันนี้ตามมาดูคนรักแมว
ไหนบอกว่าทำหมันแล้ว เอ้า ก็ครูนั่นแหละบอกว่าทำแล้ว
อันนี้ โอ้มีหัวปลาทูกินด้วย
ไม่งั้นตอนนั้นหนูจับแล้วเพราะว่ามันเชื่องมันให้จับ
อันนี้คนรักแมว
โอ้ครูจำผิดแน่เลย
ใต้ต้นโพ
กลายเป็นท้อง
อ๋อพี่เป็นครูเหรอเป็นอาจารย์เหรอ
อ๋อมันท้องเหมือนมันไม่มีแรงใช่ไหม
ไม่มีแรงก็เลยไม่กล้า
อ๋อกลัวมันช็อกตายอะเนาะ
นี่จัดมาเป็นกองกองเลยนี่โต๊ะแมวไม่ได้โต๊ะจีนนะโต๊ะแมวเขาเรียกว่า <laughs> โต๊ะแมว
มันหายไปไหนหมดเนี่ย
โอ้ยแมวมีบุญ
ก็ตื่นมาทอดประตูให้ตั้งแต่ตี
แมว
4
โอ้ย
อ๋อ
มีบุญนะเนี่ยถ้าให้มีบุญทั้งคนให้ทั้งคนรับ
เดี๋ยวคาราเมลลูก
นี่ลงทุนเยอะไหมเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย
อันไหนคะ
มีทุกวันไหมเอามาให้ทุกวันไหม
ให้ทุกวันจ้ะ
ลงทุนเยอะไหมวันหนึ่ง
ไม่เยอะ <laughs> ค่ะ100อยู่
เป็นร้อยไหม ถึง5ไหม
ไม่ถึงแต่ลุงวินอ่ะจะสะวันละ300
วันก่อน ผมเจ
โครงไก่กับอันนี้
อพี่ลุงคนหนึ่งก็แต่หมาแมวก็ให้หมดเขา700 กว่า800
ลุงวินใช่ไหมลุงวินเบอร์ 12อ่ะ
ไม่ใช่อยู่นู่น
อ๋อ
แกขี่จักรยานผมถ่ายไว้สวยคนก็ชอบดูกัน เรื่องราวของแมว ดูดิโอ้โห
อาศัย
ใจบุญ
ต้องเลี้ยงมันทุกวันต้องจำชื่อมันได้หมดทุกตัว
จำมีชื่อเหรอ
มีฉันตั้งชื่อให้เองนี่แหละ
เดี๋ยวคุณอะไรนะคุณ
<laughs> ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ตัวไหนตัวสีเนี่ยขาวชื่ออะไร
นี่คาราเมล
อันนี้คาราเมล
คาราเมล
นับเป็นญาติไหมมีญาติไหม
คาราเมลเนี่ย คาราเมลเขาจะมาพร้อมกันกับ แพนด้า
ตัวนี้คาราเมลโอ้คาราเมลหน้าเป็นอย่างนี้
พี่น้องกัน เนี่ยแพนด้า
ไหนแพนด้า
แพนด้า
มีญาติเป็นญาติกันไหมหรือว่า
ใช่เป็นมาด้วยกันมาบ้านมาจากบ้านหลังเดียวกัน
แต่ไม่รู้ว่าพี่น้องที่ไหนใช่ไหม
ใช่
อันนี้แพนด้าไหนแพนด้าอ๋อ เอ้ยล้มเอ้ย
โอ้ยลมแรง
ลมแรงลมพัดล้ม
โอ้
ลมมันรู้ว่ารถจะล้มใส่มันวิ่งมา
มันวิ่งหนีเลย
มันรู้ก่อน มันรู้ไงแมวหูมันจะ สัมผัสที่หกมัน รู้ว่าจะล้มทับมันไปก่อนละ
อยู่ในรถน่ะหนูก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะกลัว
ไปไม่กินแล้วมันกินยาก
แล้วตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ยตัวเนี้ย
เออไอ้ตัวนี้กินยาก โอเลี้ยง
โอเลี้ยงอ๋อโอเลี้ยงตรงกับแถวบ้านมีตัวหนึ่ง มีชื่อด้วย นี่โอเลี้ยง
คาราเมล
คาราเมลตัวนี้เอาคาราเมล
คาราเมลกินแต่กาบข้าวไม่ค่อยกิน
โอ
กินเท่าไห้ร่ก็ไม่อิ่มกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม
คาราเมลกินแต่ปลา ข้าวไม่กินกินเนื้อ กินเนื้อปลาโอ้นี่ปลาไม่ใช่ ของดีนะมีไข่ด้วยนะเนี่ย
ไข่ทุกตัวเลย
เป็นเล่นไปนะเนี่ย เป็นเล่นไปนะเนี่ยนี่หานานๆจะหาคนใจดีอย่างนี้นี่
อ้วนตุ๊บ ระแวงระแวงตกใจ
โอ้โห มีไข่ด้วยนะเนี่ย
เนาะแล้วแมวท้องค่ะ
คาราเมลคาราเมลจ้ะ คาราเมลสบายแล้วนะเนี่ย คาราเมลสบาย ใต้ต้นโพด้วย
ก็ท้องแล้วก็คลอดแล้ว
เฉาก๊วย
แต่คลอดล่าสุด
อันนี้คนที่เข้ามานั่นเขาก็จะมีจักรยานเขาส่วนใหญ่ก็จะมี กับข้าวเต็มรถเลยนะ ก็จะมีเต็มรถเต็มถุงอะอยู่ในเนี้ยเขาบอกวันหนึ่งหลายร้อย400-500นะ อันนี้เรื่องราวของแมว ไปไหนละ อ่ะคาราเมล อ่ะไปไหนอะ ไปแล้ว อิ่มมั้ง กินแต่กลับ นี่เขารักแมวกันจริงๆ ใต้ต้นโพนะเนี่ย
นะคะ
ใต้ต้นโพ
ไหวไม่จับแล้วไม่โล
ไหนไหนมีไมโลด้วยเหรอ
ไม่โล
อ๋อนี่ไมโล ไมโล
ครูบอกว่าจะทำปีนี้แหละแต่ยังไม่ได้
โอ้ยมีชื่อหมดเลยนะเนี่ย
ไมโล
มีเป็นญาติกันไหมหรือว่ามาด้วยกันไม่ทราบ
แม่เขา แต่แม่ไมโลอยู่ไหนอ๋อไม่เห็น
อ๋อนี่
นั่นนะ ใต้ท้องรถแม่ไปหาคุณ แม่ไมโลก็ คลอดหลายคอกมากเลยเจ้านั้นน่ะขยันท้องเลย
แม่ไมโล
ขยันท้อง
รู้หมดเลย นี่แม่ไมโล
เนี่ยตัวเมียด้วย
ตกลงมีคาราเมลเฉาก๊วยไมโล อันนี้ผมจำได้
โอเลี้ยง
<laughs> โอเลี้ยง มีโอเลี้ยง
ไมโลมาลูกมา
โอเลี้ยง
ตื่น
มันก็สนุกดีนะชีวิต
ตกใจคนไมโลมาลูกมา
สนุก เลี้ยงสัตว์ก็เป็นอะไรที่สนุก อย่างนั้นได้เดินออกกำลังกายให้อาหารแก้เหงา มีเพื่อน
สงสาร
สงสารอันนี้เขาบอกว่าสงสารเพื่อนต่างสายพันธุ์มนุษย์กับแมว
มาลูกมาไมโลมานี่เร็ว
ไมโล
มาเร็วมาเร็ว คาราเมล
แต่เหมือน เขาเข้าใจตั้งนะเหมือนจริงๆว่ะดูรู้แล้วอยากกินไมโลเดี๋ยวต้องไปกินสักแก้วแล้วไมโล
คาราเมลกินลูกแต่ไม่ร้องอ่ะ
<laughs> แล้วพี่มีเลี้ยงที่เดียวเหรอหรือว่า เลี้ยงกี่ที่เนี่ย
เลี้ยงแค่ตรงนี้ค่ะเพราะว่าหนูมาขายชากาแฟที่นี่ไง
โอ
หนูมาขายชากาแฟเก็บร้านเสร็จหนูก็มาเลี้ยงเขา
้ โห
ตอนเย็นแฟนมาขายหนูก็ให้แฟนเลี้ยงต่ออีกตอนเย็น
สุดยอดเลย
ไม่รู้
นี่แหละบุญทั้งนั้นแหละ
ไม่ต้องกลัวลูก
ชาตินี้แหละ บุญเนี่ย
อันนี้เลี้ยงตั้งแต่เกิดออกมาใหม่ๆเลย
คน
ปล่อยได้ไหม
ทำบุญไม่ได้เลือกแบบรูปแบบของการทำบุญทำบุญนี่คือ
คาราเมล
ทำได้ทุกอย่าง รูปแบบการทำบุญมีทุกอย่าง
แม่ไว้
คาราเมลอันนี้ไมโล
ไปคลอดลูกไว้ไหนใช่หรือเปล่า
อันนี้
คาราเมลมาลูกมา
คาราเมล
ไปคลอดลูกไว้ไหนเธอเนี่ยมาเร็วมาเร็ว อ๋ออันนี้ดำน้อย
มีโอเลี้ยง
ดำน้อย
อันนี้ชื่อดำน้อย
อ่ะดำน้อยอ่ะ
มีดำน้อยเอาดำน้อยอีกเอามาเอาดำน้อย อันนั้นดำน้อย
ดำน้อยเป็นรุ่นพี่ของไมโล
ดำน้อยเป็นรุ่นพี่ของไมโลฟังโอ้สนุกดีเรื่องราว
รุ่นพี่ ดำน้อยเป็นรุ่นพี่ของไมโล
เป็นรุ่นพี่ใช่ไหม
รุ่นพี่คลอดเกาะคอกนี้แล้วก็คอกไมโล
ข้ออ๋อเกิดก่อน
อ๋อ เป็นรุ่นพี่เกิดก่อน
พี่ไมโล อันนี้พี่ไมโลเป็นน้องอันนั้นไอ้ดำน้อยก็เป็นรุ่นพี่
อะไร
คนก็ชอบดูกันนะเนี่ย เรื่องราวพวกนี้เอาอยู่บ้านบางทีเหงาเหงาดูมันก็มีความสุข ดูเรื่องราวของคนมาเยอะแล้วดูของแมวดีกว่า
ของคนปวดหัว
ของคนเนี่ยพี่เขาบอกว่าของคนปวดหัวเรื่องจริงนะ
ดูหมาแมวดีกว่า
ถ้ากับดำน้อยตัวข้างในนั่นน่ะเป็นรุ่นพี่ของไมโล
ดำน้อย
โอ้นี่เรายังจำได้นะเราฟังทีเดียวตอนนี้คราวหน้ามาเราจำได้แล้ว
ดำน้อยขี้กลัวคน
อ๋อนี่ขี้กลัวคน
ขี้กลัว เพราะว่าเขาเกิดอยู่นี่ไงแต่ว่าพวกคาราเมลพวกอะไรเขาจะมีเจ้าของเคยเลี้ยง
โอ้โห ของดีๆเนี่ยปลา ทั้งนั้นเลย
ไข่ทุกตัวเลย
แล้ว โอ้โหซื้อมาดีมากแล้ว แมวที่นี่จะบอกตรงนะมันขนเงาเงามันดีกับแมวบ้านอีกนะเนี่ย
เพราะว่าบางครั้งมีคนให้อาหารเม็ดขนเขาก็เลยจะสวย
โอ้ได้ยาดีได้ของดีคนเอามาเลี้ยงกันเยอะ
ใช่ ใช่
ขนก็ถึงสวยอ่ะเพิ่งรู้ความรู้ตรงเนี้ยเขาบอกอาหารเม็ดบางอย่างมันทำให้ขนสวย
ขนเขาสวย
แต่ดูท้องแต่ท้อง
คาราเมล
คาราเม
กินจุแล้วลูกให้ตัวอื่นกินบ้าง
ลดูสิ ตัวเบลเริ่ม ตัวเท่าหมาแล้วตัวเท่าไอ้พุดเดิ้ลเล็กๆแล้ว <laughs> เลี้ยงดีมาก
เอา
เอาดำน้อยเขาอยู่ข้างในดำน้อยกลัว
มาอยู่ข้างในขี้กลัว อ่ะไมโลไมโลก็ขี้กลัวไมโล
ดำน้อยเป็นพี่ของไมโลพี่กลัว โอ้นี่แบ่งจานเลยนะเนี่ย
ไมโล มาลูกมา
คนรักแมวนี่ ไมโล
ไม่ให้ใครจับได้ง่ายๆนะตัวเนี้ยไม่จับได้
อ๋อ
ไมโลเขาเลี้ยงตั้งแต่เด็ก
ไมโล อ๋อเลี้ยงตั้งแต่เล็กแล้ว
ๆเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆยังไม่
นี่ความรัก แต่น่ารักนะตัวไมโลตัวนี้น่ารักมากเอ้ยตัวนี้เหมือนของเจ้าอาวาสเลย
ไมโลน่ารัก มีแต่คนอยากได้ไปเลี้ยงแต่เขาจับกันไม่ได้
เอ้ยผมเห็นเจ้าอาวาสมีไมโลตัวหนึ่งนะสีนี้นะไม่รู้ตัวเดียวกันป่ะนะผมเห็น
น่าจะเป็นรุ่นพ่อเขา
เลอ
หางงอด้วยใช่
แบบนี้เลยแบบนี้เลยผมเห็นเดินอยู่เจ้าอาวาสกอดอยู่เรื่อยนั่นน่ะ
ใช่แบบนี้เลย แต่ก่อนก็อยู่นี่แหละทีนี้หลวงเจ้าว่าคงเอาไปเลี้ยง แต่ก่อนเขาก็อยู่นี่แหละตัวนั้น
อ๋อ เห็นมีปลอกคอด้วย
ใช่ได้ไปเป็น
ได้เป็นองครักษ์
<laughs> ได้ แล้วได้ขึ้นแท่นแล้วตัว
ขึ้นแท่น อยู่นู่น
โอเลี้ยงมันเหลือแต่ก้างแล้วลูกอ่ะก้างก็จะกินเหรอ
แต่ไมโลสวยนะ
ไมโลสวย
ไมโลสีเขาหูเหอเขาเป็นเขาเรียกว่า
สวยสวย
เหมือนระบายสีเท่ากันหมดเลยอ่ะ
ตา เป็นแมวพันธุ์สุภลักษณ์แมวพันธุ์มงคลนะ
อ๋อพันมงคล
ใช่พันธุ์
ตาออกเขียวเขียว
ฟ้าฟ้าไปแล้วนะ
แล้ว โชคดีนะโชคดีครับ มันแมวมงคลเขาบอก เราปิดด้วยแมวมงคล คือเจ้าไมโล ขอให้โชคดีรวยๆกันทุกคนครับ